ถูกคุณหมอลวนลามในขณะที่เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง วันนี้มาเปิดใจคุยกับเธอนะครับ สวัสดีครับคุณมัทุรสครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่าเหตุการณ์นี้ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงฮะสภาพจิตใจ
คือฉัน
จะพูดออกไหมเนี่ย
ฉันไม่อยากมาเท่าไหร่ค่ะมันคนก็ดูทั้งประเทศนะเนาะ
อืม ครับ
ลูกผู้หญิงอะค่ะแต่ไม่มาก็ไม่ได้ฉันอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนหญิงอะค่ะ
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ไปแจ้งตำรวจเพื่อดำเนินคดีกับคุณหมอท่านนี้ครับ
ดิฉันไปแจ้งความมาแล้วค่ะ
อืม
ตำรวจบอกว่าเป็นเรื่องไร้สาระอะค่ะ
อยากให้คุณใจเย็นก่อนนะฮะแล้วก็
มันอยู่ในใจฉันค่ะ
ตอนนี้อยากให้คุณค่อยๆเล่าว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ไงฮะคุณมัทุรสครับ
ฉันไปหาหมอค่ะ
อืมครับเริ่มต้นก็เหมือนโรงพยาบาลทั่วไปใช่ไหมฮะ
เหมือนทุกอย่างค่ะก็วัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักแล้วก็ความดัน
พูดคุย ครับ ตอนนั้นเขามีท่าทีจะลวนลามคุณไหมฮะ
เขามองหน้าฉันก่อนค่ะเขาบอกฉันว่าเดี๋ยวจะจัดการให้
พูดกับคุณอย่างนี้เลย
ค่ะ
ครับ
สักพักหนึ่งเขาบอกฉันว่านิ่งๆนะฉันก็นิ่งค่ะฉันทำตามหมอทุกอย่าง
ครับผม
มาเลยค่ะ มือเขาจับที่หน้าอกฉัน
มือคุณหมอเนี่ยนะฮะ
มือคุณ
โอ้โห คุณผู้ชมครับใครไม่เจอแบบนี้อาจจะไม่รู้สึกเหมือนเธอซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจลูกผู้หญิงคนนี้มากๆนะฮะขออนุญาตถามผมขออนุญาตต้องลงลึกหน่อยเรื่องนี้
คือการตรวจหมอมันแค่นี้ค่ะแต่เขามาอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ ช้อนขึ้นแล้วตอนนั้นคุณรู้สึกไงฮะ
ฉันก็ ฉันตกใจฉันก็ถ้าภาษาอีสานคือจึ้งจึ้งคือไม่มีสติแล้วแบบ
ตกใจนะฮะ
ฉันก็ตกใจเสร็จปุ๊บ
อืมผม
อีกข้างหนึ่งเขาก็มาประกบเลยค่ะ
คุณขัดขืนไหม
ตอนนั้นฉันบอกตรงว่าฉันกลัวมากค่ะ
อืม
เขาก็บอกฉันว่านิ่งนะนิ่งนิ่งมือสองข้างเขาก็ตรงนี้เลยค่ะ
ยังไม่ยอมหยุด
ยังไม่ยอมหยุด
อุกอาจมากๆนะฮะ
แล้วฉันมีแฟนนะคะ
ครับเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆฮะเพราะว่าทางเราจะประสานงานไปทางหลากหลายชมรมนะฮะมาเป็นชมรมช่วยหญิงสู้เพื่อหญิงหญิงช่วยหญิงนะฮะแล้วก็หญิงทำเพื่อหญิงนะครับชมรมต่างๆนี้เอาละฮะคุณผู้ชมมาถึงจุดสำคัญครับวันนั้นคุณไปรักษาที่โรงพยาบาลอะไรบอกไปเลยฮะ
ค่ะ โรงพยาบาลยานดีค่ะ
เกี่ยวกับอะไรครับ
ฉันไปเสริมหน้าอกค่ะ คือมันเล็กค่ะแล้ว
คุณหมอก็เลยต้องจับหน้าอก
ค่ะ
คุณก็ไม่ไม่พอใจ
ไม่พอใจค่ะคือพูดคุยกันได้แต่อย่าสัมผัสกันค่ะเป็นผู้หญิงค่ะแล้วลูกเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่
ครับ
แล้วก็มีแฟนแล้วค่ะ
แต่ว่าคุณไปเพื่อ
ฉันไปเสริมหน้าอกค่ะมันเล็กไปแล้วแฟนฉันไม่โอเค อยากได้แบบประมาณให้อยากให้ฉันหลังค่อมเดินนะคะ
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ทนติดตามเรามานะฮะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
พอก็เสริมมาแล้วมันจะดูดีใส่เสื้อลูกทรงมันก็จะเป็นเว้าเว้าสวยงามค่ะฉันไปแล้วก็หมอก็มาจับฉันก็เอ้าจับได้ไงจับดูเท่าไหร่ยังไงบอกเอ้าจับไม่ได้เป็นผู้หญิงอย่างนี้ไม่ได้ฉันก็เลยมาเนี่ยค่ะไปตำรวจตำรวจก็เรื่องไร้สาระเราเป็นประชาชนขอความช่วยเหลือ
ใช่ไร้สาระมากฮะ